เขาบอกว่ามาโชว์ให้ดูเดินมีถอยมีผ่อนครับ
โอ้ พี่ซาโฮนี่หันดีหันข้างครับเอายก2ธนัญชัยเจ้ายาวมีทีเด็ดอะไรครับแม่โดนขวายับเข้าไปแล้วครับอาจารย์แม่จังหวะนั้นมันอันตรายทิ้งไว้ก่อนนี่ไงเอาแข้งขวาจุกไปแล้วเอียงไปแล้วไหวไม่ไหวโอมโลกด้วยกันทั้งคู่ครับโยธินเอฟเอกรุ๊ปครับแชมป์โลกประวัติศาสตร์แต่ว่าบนครับแชมป์
นี่ครับพอได้หนึ่งนับช่วงท้ายปลายยกครับ ก็เป็น 10-8 ครับโอ้มันน่าจะลื่นด้วยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับแต่แกก็หันหลังด้วยครับโอ้โห
ท่าอะไรท่าอะไร เอา
เอาครับยังไงครับ
โอ้โห
ไม่ใช่แค่เรื่องของศักดิ์ศรีครับโอ้โหโมฮัมเหม็ดนี่แผนเดิมครับนั่นก็คือการออกมาสั้นๆโอ้โหแล้วดูแข้งขวาไปลูกนี้นี่ฮะธนัญชัยก็ต้องเปลี่ยนแผนแล้วนะครับต้องเดินครับ
โอ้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 
ต้องเดินแล้วครับตอนนี้ต้องเปลี่ยนครับเพราะว่าอยู่ห่างๆแล้วโดนหมัดเยอะครับโอ้โห
โอ้
อ้าวยังไงครับโอ้ย
วงงอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เข่า
วิ่งแล้ว
โอ้ย
วิ่งเข้าไปใส่เข้าไปยัดเข้าไปเอา
โอ้ดูครับจุกหรือเปล่าครับยัดเข่าอีก้ที
โอ ย
สับศอก
ล็อกคอไปแทงไปได้ไหมแทงไปได้ไหมโอ้โหโมฮัมเหม็ดตอนนี้ต้องเอาตัวรอดอย่างเดียวครับ
เสียบ
โอ้โหมาชุดใหญ่ครับตอนนี้ยังไม่เข่านะครับ
โอ้โห ผมหายใจไม่ทัน
โอ้
โอ้โห แบบนี้ยังไงครับ
โอ้ยจบ